สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป random random ในหัวข้อที่ว่าถ้าหากเขาไม่มีคุณชีวิตเขาจะเป็นอย่างไรและเขาจะรู้สึกอย่างไรนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าถ้าหากเขาไม่มีคุณชีวิตเขาจะเป็นอย่างไรและเขาจะรู้สึกยังไงนั่นเองนะคะไพ่ใบแรกนะคะได้ The Sun ได้ The Lover Nine of Swords อ่า Two of Wands Five of Swords นะคะในตรงนี้เนาะก็คือจะเป็นในลักษณะที่เหมือนกับว่าอ่าไพ่ใบแรกก่อนเลยได้ The Sun ถามว่าถ้าหากในชีวิตนี้เขาไม่มีคุณแล้วเขาจะใช้ชีวิตอย่างไรเขาจะมีชีวิตอย่างไรแล้วเขาจะรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะในตรงนี้เรามองเห็นถึงการที่ว่าตัวเขานั้นจะมีการเริ่มต้นใหม่จะมีการเริ่มความรักใหม่รักครั้งใหม่กำลังจะก่อเกิดกับเขาและเขาก็กำลังจะพัฒนากับความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะก่อเกิดในครั้งนี้และทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ดีเขากำลังจะพัฒนาความสัมพันธ์แต่เรื่องราวเป็นไปในทิศทางที่ว่าเหมือนจะดีนะคะหลังจากที่เขานั้นไม่มีคุณเขาได้มีการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่เป็นรักครั้งใหม่และเขาก็มีการพยายามในการที่จะสานสานความสัมพันธ์หรือพัฒนาความสัมพันธ์แต่การสานแต่การที่เขานั้นพยายามที่จะสานความสัมพันธ์ในตรงนี้นั้นมีปัญหามีปัญหาและได้ก่อเกิดปัญหาเกิดขึ้นก็คือพูดง่ายๆว่ามีปัญหาในขณะที่เขานั้นกำลังจะเริ่มกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งใหม่ในครั้งนี้ความรักครั้งใหม่ในครั้งนี้ไม่ได้ราบรื่นนะคะไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด The Fool แล้วก็ปลดปล่อยกันเป็นอิสระความสัมพันธ์นี้ไปต่อไม่ได้เป็น The Tower มีการจบมีการเปลี่ยนแปลงเพราะความสัมพันธ์นี้พังไปต่อไม่ได้นั่นเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมีความมั่นคงอยู่ในตรงนี้มีความมั่นคงอยู่ในตรงนี้มีการยึดติดกันอยู่ในตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงกันอยู่ในตรงนี้อืม แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ที่สมดุลที่ balance ที่เป็นไปในทิศทางที่ถูกที่ควรที่สมควรที่จะเป็น เป็นไปในทิศทางที่เหมือนกับถูกขีดกำหนดไปแล้วว่าจะต้องเกิดแบบนี้ ทุกอย่างจะหยุดพักและก็นิ่งไป ทุกอย่างจะนิ่ง ทุกอย่างจะไม่ได้ถูกไปต่อ สถานการณ์จะเข้าสู่หมวดที่เหมือนกับว่าเขาก็โอเค คุณก็โอเค ทุกฝ่ายโอเคนะคะ คุณเข้าใจ เขาเข้าใจ แล้วก็ยังคงความคิดถึงกันและกันอยู่ในตรงนี้ แต่ว่าไม่ได้มีการดูแล ไม่ได้มีการติดต่อสื่อสาร แล้วก็ไม่ได้มีการทำความเข้าใจหรือเข้าถึงกันแต่อย่างใด หรือเป็นการ เอ่อ เทคแคร์ความรู้สึกหรืออย่างไร ในตรงนี้บ่งบอกถึงความ ถึงความขาดแคลน ถึงความท้อ ถึงความเหนื่อย ถึงความเหน็บหนาวอ้างว้าง โดดเดี่ยวนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างในตรงนี้ คือเหตุการณ์ที่เป็นไปในตรงนี้ หลังจากที่เขาไม่มีคุณ หลังจากเหตุการณ์ที่เขานั้นไม่มีคุณในตรงนี้ เขาได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่ หรือเขากำลังโฟกัสกับรักครั้งใหม่ แล้วก็มีการพยายามที่จะพัฒนากับรักครั้งใหม่ แต่รักครั้งใหม่ในตรงนี้ยังไม่ทันได้พัฒนา หรือมีการพัฒนาไปแล้วส่วนหนึ่งในตรงนี้นะคะ แล้วก็เกิดปัญหาที่จำต้องปลดปล่อยกันออกไป และความสัมพันธ์ก็จำต้องจบสิ้นลง แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น และความมั่นคง หรือการกลับมารักตนเองในตรงนี้นะคะ ก่อเกิดการสร้างสมดุลหรือ balance หรือมีการทบทวนกันเกิดขึ้น หลังจากที่ก่อเกิดความนิ่งเงียบในตรงนี้ ทำให้เขานั้นได้มีความคิด มีการไตร่ตรอง มีความรู้สึกดีกับสถานการณ์ แล้วก็มีความรู้สึกถึงแม้ว่าจะโดดเดี่ยวก็ตาม แต่ก็มีความมีพลังงานที่รักตนเองอยู่พอสมควร แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นการนิ่งในตรงนี้ มันทำให้เขาได้คิดเยอะคิดมาก ได้เรียนรู้อะไรหลากหลาย ได้มากมาย ได้มีเวลาให้กับตนเองนะคะ เหมือนกับสิ่งเหล่านี้เข้ามาสอน แล้วทำให้เขานั้นได้สังเกตการณ์ ได้ระแวดระวัง ได้รู้จักที่จะวางตัวมากขึ้น หรือการหรือระวังการกระทำของตัวเองมากขึ้น แล้วเขาก็จะสังเกตการทำในสิ่งที่ถูกที่ควร หรือสิ่งที่สมควรที่จะทำมากยิ่งขึ้นในตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ตาม topic กันเลยนะว่า ถ้าเขาไม่มีคุณ เขาจะเป็นอย่างไร และเขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะ สิ่งที่เป็นนะคะ เขาก็จะมีการเฝ้าดูสังเกตการณ์หรือสอดส่องคุณ และเขาก็นึกตัดสินใจเรื่องราวของคุณ คิดที่อยากจะกลับมา คิดที่อยากจะพูดคุยกับคุณ คิดที่อยากจะพยายามในความสัมพันธ์ คิดที่อยากจะมีความสัมพันธ์นี้ต่อกับคุณ และอยากจะให้คุณนั้นเป็นคนรัก เป็นคนที่เป็น อ่า เป็นคนที่คอยดูแล คอยเคียงข้างเขา หรือเป็นคนรักของเขาในตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีการสื่อสารกันนะคะ จะมีการสื่อสารหรือจะมีการริเริ่มมีการขอโอกาสกันเกิดขึ้น จะมีการเริ่มต้นกันเกิดขึ้น แล้วก็จะมีการพยายามหรือมีการแสดงออกทางด้านความรู้สึกกันมากขึ้น ในตรงนี้นั่นเอง และขอคำแนะนำจากพลังงานนี้หน่อยค่ะ ว่าควรทำอย่างไร ไม่ควรที่จะมีความกังวล ไม่ควร ไม่ควรที่จะมีความกังวลหรือลังเลหรือระแวงแต่อย่างใดนะคะ ควรที่จะไว้ใจและไปต่อได้เลย ควรที่จะทำตามใจของตนเองนะคะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นราบรื่น ทำตามเสียงของหัวใจ ทำตามเสียงพลังงานของตนเอง ตนเองต้องการอย่างไร ให้ทำตามแบบนั้น ถามตนเองว่าตัวเองนั้นต้องการไหม ถ้าต้องการลุยเลยนะคะ แล้วก็พูดคุยกันให้เยอะๆ สื่อสารกันให้มากๆ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดี แล้วก็มีความสุขอบอุ่นได้ ความเครียดวิตกกังวล สิ่งใดที่เคยเป็นเรื่องราวเก่าๆ ที่เคยเกิดขึ้น หรือกำลังจะเกิดขึ้น ให้อภัยกันเสีย ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะสวยงามนะคะ อย่าใช้ อย่าให้ energy ลบๆ หรือความ toxic เข้ามาบดบังนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังดีนะคะ คิดให้เยอะ พิจารณาให้มากๆ ไตร่ตรอง เอาใจใส่กันให้มากๆนะคะ แล้วเดินหน้าต่อไปนะคะ พลังงานไพ่เป็นแบบนี้เนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าไพ่ Romance Angel กำลังจะมาบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่ Romance Angel กำลังจะมาบอกอะไร Passion คุณมีแรงดึงดูดต่อกันนะคะ แล้วก็ Deception อะไรที่เป็นความลับ อะไรที่เป็นซ่อนเร้น อะไรที่เป็นสิ่งที่คุณนั้นไม่เคยรู้ สิ่งใดที่ อ่า อย่างเช่นตัวตนของเขา คุณไม่รู้ตัวตนของเขา คุณก็ต้องเรียนรู้ในความเป็นตัวตนของเขา หรือการเป็นเขาในตรงนี้นั่นเองนะคะ หรือสิ่งใดที่เขาเป็น หรือสิ่งที่ อ่า สิ่งใดที่เขานั้นประสบมา หรือกระทำมาในตรงนี้ที่คุณนั้นไม่เคยได้รับรู้ คุณจะได้รับรู้ แล้วคุณก็ต้องปล่อยวางนะคะ Attraction คุณจะมีแรงดึงดูดต่อกัน มีเสน่ห์ต่อกัน มีความลุ่มหลง มีความชื่นชม มีความชอบใจ มีการที่หลงไหลต่อกันในตรงนี้เกิดขึ้น นะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้ว คุณจะมีความกังวลอยู่ในตรงนี้ เนื่องจากว่าเขาคนนี้อาจจะมีเสน่ห์มาก มีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ คุณจะต้องมีการยอมรับกันเกิดขึ้นก่อนนะคะ ในจากพลังงานนี้เนาะ Romantic Feeling นะคะ แน่นอนนะคะ คุณจะมีความสุขต่อกัน เขาจะรักคุณ คุณจะรักเขา แล้วก็มีความเข้าใจกันเป็นอย่างดี จะมีการจีบ จะมีการเริ่มต้นใหม่กันแน่นอนนะคะ ในตรงนี้พลังงานนี้ คุณและเขามีความเหมือนกัน มีเคมีที่เข้ากัน มีการสอดคล้องกัน มีความคิด มีความชอบที่คล้ายๆกัน หรือมีความเหมือนกันในตรงนี้เลยก็เป็นได้นะคะ ชอบในสิ่งเดียวกัน หรือสิ่งที่คล้ายๆกัน ทำในสิ่งที่เหมือนๆกัน อาชีพการงานเดียวกันในตรงนี้ได้นะคะ คุณเป็นคู่รักในอดีตชาติกันมานะคะ ในตรงนี้เนาะ ก็คือคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ ไม่ว่าจะอย่างไรเนาะ ในตรงนี้ คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน ต่อให้สิ่งใดจะมาพลัดพรากก็ไม่สามารถพรากออกจากกันได้นะคะ คุณเป็นคู่ของกันมา So name นะคะ จงชัดเจนแล้วก็ให้เหมือนกับแน่ชัดเลยว่าคุณต้องการจริง คุณอยากได้จริง เขาคือของของคุณอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือชัดเจนไปเลย แน่ชัดไปเลย มั่นใจไปเลยในตรงนี้นั่นเองนะ แล้วก็ healing นะคะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีความสุข แล้วก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดูเป็นที่เบาสบาย แล้วก็ปล่อยวางนะคะ ซึ่งกันและกันในตรงนี้ แล้วก็ alignment alignment นะคะ จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา จะมีสิ่งดีๆที่กำลังจะก่อเกิด ถึงแม้ว่าจะมีความเจ้าอารมณ์กันเกิดขึ้นก็แต่ภาพสิ่งที่คุณเห็น คุณจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า สิ่งนี้แหละคือของคุณ คุณจะเห็นภาพทุกสิ่งอย่าง คุณจะเห็นทุกสิ่งอย่างได้อย่างชัดเจน ทุกอย่างจะชัดเจนต่อคุณ และจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นไปในทิศทางที่ดี แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง Let's go ก็คือการที่คุณนั้นควรที่จะเดินหน้าและออกหน้าออกเดินหน้า หรือทะยานออกไปในตรงนี้สู่การเริ่มต้นใหม่อย่างชัดเจนนะคะ อย่างมั่นใจอย่างชัดเจนและเดินเดินออกไป ทะยานออกไปเพื่อเป็นการเผชิญกับสิ่งใหม่ๆ เพื่อทำให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เป็นรักที่สมหวังสุขสดใสนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไป ความสุขของคุณคือความสำเร็จของเรานะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ